ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณโมจากช่องโมมะมีด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้เรานำคลิปของคุณมาประกอบการทำวิดีโอในครั้งนี้ ผมต้องขอขอบคุณด้วยครับ ผมจะทำการทิ้งลิงก์ช่องของคุณโมไว้ที่ใต้ description ของผมนะครับ สามารถไปกดแล้วกดติดตามช่องคุณโมมะมีได้นะครับ เอาละเราไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าคลิปที่เกี่ยวกับ Ulpianus นั้นจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันเลยครับผม
我没意见。如果这些繁文缛节浪费了我们的时间，需要承担后果的人是你。
นักล่าคนแรก ชายผู้แข็งแกร่งและโดดเดี่ยว ผู้เป็นจุดเริ่มต้นของเหล่าฮันเตอร์ทั้งหมด Ulpianus โอ้สวัสดีครับ อยู่กับผม Yimwan เมื่อกี้ก็เป็นนิยามนะที่ผมเห็นจากตัวของ Ulpianus โอเคแหละ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Abyssal Hunter คนสุดท้ายกันนะครับ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและทำอะไรได้บ้างในเกมของ Arknight ไปรับชมกันเลยครับผม Ulpianus เป็นชาวเอกิสครับ เกิดและเติบโตที่เอกิส โดยที่ตัวของ Ulpianus นะครับเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 3 ครับของ Abyssal Hunter ครับ ซึ่งเป็นกลุ่มนักรบครับของเอกิสครับ ถูกสร้างขึ้นเพื่อต่อกรกับเหล่าซีบอนครับ สิ่งมีชีวิตจากท้องทะเลครับที่เป็นอันตราย เขาเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ และเป็นอาจารย์ในสถาบันของเทคโนโลยีของเอกิสครับ และเป็นผู้ริเริ่มโครงการ Abyssal Hunter ครับ โดยเขาครับเป็นคนแรกครับที่รับการทดลองในโครงการนี้ ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงร่างกายของเขาให้แข็งแกร่งขึ้นครับ แต่ก็เกิดอุบัติเหตุระหว่างการทดลองครับผม ในอดีตครับตัวของ Ulpianus นะครับถูกสันนิษฐานว่าได้เสียชีวิตไปในระหว่างการต่อสู้ครั้งใหญ่ครับกับอิชามาราครับซึ่งเป็นหนึ่งในซีบอนที่ทรงพลังครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วครับตัวของเขานั้นครับกลับรอดชีวิตมาได้ครับและค้นพบความลับเกี่ยวกับเหล่าซีบอนระหว่างที่เขาติดอยู่ในซากโบราณสถานใต้ท้องทะเลครับ เขาได้เห็นกับซีบอนต้นกำเนิดครับและพบว่าเลือดของอิชามาราเนี่ยครับประสานเข้ากับสกดีครับทำให้เธอกลายเป็นภาชนะของอิชามารา นับแต่นั้นครับตัวของ Ulpianus เนี่ยครับจึงระวังสกดีเป็นอย่างมากครับและพยายามป้องกันไม่ให้ตัวของสกดีนะครับกลับไปยังเอกีสครับเพื่อป้องกันการฟื้นคืนชีพของอิชามาราครับ ซึ่งอาจจะเป็นภัยคุกคามต่อบ้านเกิดของตัวเขาได้ครับ ในช่วงที่เขาถูกคิดว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ตัวของ Ulpianus นะครับได้สืบหาความลับเกี่ยวกับ Church of the Deep ครับซึ่งเป็นกลุ่มที่วางแผนฟื้นคืนอิชามาราครับและก่อให้เกิด หายนะครั้งใหญ่ครับที่จะครอบคลุมทั่วทั้งเทอร่าได้ เขายังคงได้ผูกมิตรกับ The Last Knight ครับซึ่งมีเป้าหมายร่วมกันในการกำจัดต้นตอของเหล่าซีบอนทั้งหมดครับผม โดยที่ต้นแบบของตัว Ulpianus เนี่ยครับมีต้นแบบมาจากวาฬหลังค่อมครับจะเป็นวาฬที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 8 ของวาฬทั้งหมดครับ น้ำหนักตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 45 ตันครับมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 25 เมตรครับพบกระจายพันธุ์ในมหาสมุทรแปซิฟิก โดยมีความโดดเด่นที่ครีบอกครับแล้วก็หางที่ยาวครับโดยเฉพาะครีบอกอันเป็นที่มาของชื่อสกุลครับผม โดยที่ตัวของ Ulpianus นะครับเป็น Operator 6 ดาว class guard สาย Crusher ครับ โดยที่เลเวล 90 นะครับ จะมี HP อยู่ที่ 6,022 หน่วย บวกค่า Thrust ได้อีก 500 หน่วย แล้วก็เมื่อปลด pot 3 นะครับ จะได้ HP เพิ่มขึ้นอีก 250 หน่วย รวมกันเป็น 6,752 หน่วยครับ ATK ครับ จะอยู่ที่ 1,569 หน่วยครับ บวก Thrust ได้อีก 80 หน่วย แล้วก็บวกกับ pot 4 ได้อีก 45 หน่วยครับผม จะรวมกันเป็น 1,694 หน่วย แล้วก็จะมี Def กับ Resist เท่ากับ 0 ครับ ค่ารีลงสนามใหม่จะอยู่ที่ 70 วิครับ ค่า Deploy ในการลงสนามจะใช้ 24 แต้มครับ สามารถลดได้เมื่อปลดโพ 1 กับโพ 6 ครับ จะเหลือ 22 แต้ม มีบล็อกเท่ากับ 2 ครับ ความเร็วโจมตีอยู่ที่ 2.5 หน่วยต่อวิครับ แล้วก็ Threat นะครับ ก็คือจะโจมตีเท่ากับจำนวนบล็อกของตัวเองครับผม Elite ที่ Elite 1นะครับ เมื่อได้รับความเสียหายครับ จะฟื้นฟู HP 80 หน่วยครับ แล้วก็เมื่อขึ้น E2 ครับ จะเพิ่มขึ้นอีก 20 หน่วย เมื่อ HP ต่ำกว่า 50%ครับ เพิ่มผลฟื้นฟูเป็น 120 หน่วยครับ ที่ E2 จะบวกเพิ่มให้อีก 40 หน่วย แล้วก็เมื่อขึ้น Elite 2 ครับ ตัวของ Ulpianus เนี่ยครับ จะจัดการศัตรูครับ แล้วพอจัดการศัตรูสำเร็จนะครับ จะได้ stat Max HP แล้วก็ ATK ครับ ถาวรเก็บได้ 9 stack ครับ โดยที่แต่ละ stack นะครับ จะเพิ่ม Max HP ให้ 120 หน่วย ATK 30 หน่วย แล้วก็เมื่อปลดโพ 5 นะครับ จะเก็บได้เพิ่มอีก 1 stack เป็น 10 stack ครับ และผลเนี่ยครับยังส่งผลต่อ Abyssal Hunter ทุกคนครับ แต่ทุกคนจะได้รับผลเพียงแค่ 50% ครับ และตัวของ Ulpianus ต้องอยู่ในสนามเท่านั้นครับผม ทางด้านของ skill ฐานนะครับที่ E0 ครับ เมื่อทำการฝึกสอน skill ให้การ์ดหรือ Supporter ครับ จะเร็วขึ้น 30%ครับ แล้วก็ที่ Elite 2 ครับ ฝึกสอนไวขึ้น 10%ตามจำนวน Abyssal Hunter ในฐานครับ สูงสุด 5 คนครับ แต่ตัวของ Ulpianus เนี่ยครับ จะเหนื่อยไวขึ้น 1%ต่อชั่วโมงครับผม skill ที่ 1 ของ Ulpianus นะครับ มีชื่อว่า Contact Must Be Made ครับ SP ที่เลเวล 7 นะครับ จะใช้ที่ 5 หน่วยครับ ที่ Master 3 จะใช้ 4 หน่วยครับ SP เนี่ยขึ้นตามระยะเวลาครับผม แล้วก็เมื่อลงสู่สนามนะครับ จะได้ SP เริ่มต้น 0 ครับ เป็น skill แบบ auto ครับ เมื่อ skill ทำงานนะครับ การโจมตีครั้งถัดไปครับของ Ulpianus นะครับ จะทำการโยนสมอไปด้านหน้าครับ ระยะ 3 ช่องครับทำการดึงศัตรู 2 ตัวที่อยู่ด้านหน้าครับ แรงดึงระดับกลางครับผม แล้วก็จะทำการดึงเข้าหาตัวของ Ulpianus แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ เป็นความเสียหายกายภาพที่เลเวล 7 210%ที่ Master 3 270%ครับผม skill ที่ 2 ของ Ulpianus นะครับ มีชื่อว่า Boundaries Must Be Kept ครับ ใช้ SP เริ่มใช้ SP นะครับ ที่เลเวล 7 78 หน่วยครับ แล้วก็ที่ Master 3 ใช้ 70 หน่วย SP ที่ใช้นะครับ ขึ้นตามระยะเวลา เมื่อลงสู่สนามนะครับ จะได้ SP เริ่มต้น 0 ครับ แล้วก็เป็น skill แบบ auto ครับผม เมื่อ skill ทำงานนะครับ จะเพิ่มผลของ Talent ที่ 1 ครับ เป็น 1.8 เท่าที่เลเวล 7 แล้วก็เพิ่มเป็น 2 เท่าที่ Master 3 ครับผม จะทำการเพิ่มจำนวนบล็อกให้กับตัว Ulpianus 1 หน่วยครับ แล้วก็เพิ่ม Max HP นะครับ ที่เลเวล 7 ครับ 40%ที่ Master 3 60%แล้วก็เพิ่ม ATK ครับ ที่เลเวล 7 130%ที่ Master 3 160%ระยะเวลาของ skill เป็นแบบไม่มีจำกัดระยะเวลาครับผม skill ที่ 3 ของ Ulpianus นะครับ มีชื่อว่า Path Must Be Opened ครับ SP ที่ใช้ในเลเวล 7 นะครับ อยู่ที่ 28 หน่วย ที่ Master 3 ใช้ 25 หน่วย SP ขึ้นตามเวลาครับ เมื่อลงสู่สนามที่เลเวล 7 จะได้ SP เริ่มต้น 15 หน่วย แล้วก็ที่ Master 3 จะใช้ SP ได้ SP เริ่มต้น 20 หน่วยครับ เป็น skill แบบกดใช้ครับผม ระยะเวลาของ skill อยู่ที่ 25 วินาทีครับ ตัว skill นะครับ สามารถกดยกเลิก skill ได้ครับ เมื่อกดใช้งานนะครับ จะเพิ่ม Max HP ให้กับตัว Ulpianus ที่เลเวล 7 นะครับ 60%ที่ Master 3 80%และ ATK 230%ที่เลเวล 7 แล้วก็ที่ Master 3 จะได้ 260% Ulpianus เนี่ยครับจะทำการโยนสมอไปด้านหน้าครับ ระยะ 6 ช่องครับ สมอเนี่ยครับจะหยุดก็ต่อเมื่อชนหรือสุดระยะของตัว skill ครับ สร้างความเสียหายกายภาพ 140%ที่เลเวล 7 และ 160%ที่ Master 3 โดยศัตรูรอบๆครับทั้งหมดนะครับจะโดน stun ครับ และจะโดน stun เป็นเวลา 6 วินาทีครับ ถ้าจุดนั้นนะครับวางตัวละครได้ครับ จะทำการย้าย Ulpianus ไปครับ ไปตำแหน่ง แล้วก็จะกลับมายังตำแหน่งเริ่มต้นเมื่อหมดระยะเวลาของตัว skill ครับผม ตัว skill 3 ของ Ulpianus นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งใน skill ที่ดีมากๆครับในการใช้งานที่ไว้สำหรับทำ damage สูงๆครับ แล้วก็ตัวของ Ulpianus นะครับ skill เนี่ยยังเป็นหนึ่งใน skill ที่เหมาะมากๆในการเล่น IS5 ครับ และเป็นหนึ่งใน skill แบกของ IS5 เลย ผมจะขึ้นคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นประมาณไหนไปรับชมกันเลยครับ
บ้าเอ้ยแย่แล้ว <laughs> แย่แล้วฉันรู้สึกได้เลยว่าฉันจะต้องเละเป็นโจ๊กแน่นอนฉันรู้สึกได้เลยอะกลายเป็นปุ๋ยอะ
取るに足らん処刑だ。これは開眼に拾ってもらえ。
นี่ไง โหชุดเดียวเอ้ยตายเลยเหรออันนี้ฉันอยากลองมากเลยอันนี้ฉันอยากลองนะคือว่าดูนี่นะเดี๋ยวนี้นี่
小細工を弄してみるといい。
แต่ อันนี้แค่สงสัยนะแค่สงสัย
無様な死を望むならな。
役に立つ情報をやつ。
เอาเบียนแบบของจริงเลยโอ้ตัวแบกจริงฉันแค่คิดเล่นๆว่าถ้าตะเกียเอาเบียนไปอยู่ตรงนู้นอะแล้วที่เดิมมันยังอยู่ตรงเนี้ยแล้วถ้าเกิดกดมันโดนย้ายอะแล้วกดมากลับมาที่เดิมเนี่ยมันจะกลับมาได้ไหมอะเจ๋งมากเอาเบียนอุ้ยเอาเบียนแบบเก่งมากเลยฮะโหมดเนี้ยเออฉันก็ว่าเห็นเขาพูดกันว่าเอาเบียนเนี่ยตัวแบก IS 5ได้แบบได้เลยอะเออฉันเข้าใจละมันแบกจริงด้วยค่ะคือแบบสู้กับบอสหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหสู้สบายเลย
ตัวของ Ulpianus นะครับประกอบไปด้วยโมดูล X เพียงแค่โมดูลเดียวครับ ซึ่งโมดูล X นะครับเมื่อใช้นะครับจะได้ค่า Max HP เพิ่มขึ้น 510 หน่วย ATK เพิ่มขึ้น 120 หน่วยที่ stage 3 แล้วก็ trait ของตัว Ulpianus นะครับจะได้รับผล heal เพิ่มขึ้น 20% แล้วก็ talent ที่ 1 ของ Ulpianus นะครับจะได้ฟื้นฟูพลังชีวิต 130 หน่วย แล้วก็เมื่อเลือดต่ำกว่า 60% นะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น 175 หน่วยครับผม โดยสรุปแล้วนะครับตัวของ Ulpianus เนี่ยครับเป็น Operator Guard Crusher ที่มีจุดเด่นด้านการเอาชีวิตรอดและด้านการทำ damage ที่สูง skill 2 ที่เหมาะกับการเอาไปปิดเลน และ skill 3 ที่เหมาะกับการเอาไปสร้าง damage ก้อนใหญ่ ผมมองว่าตัว Ulpianus เนี่ยอาจจะเป็นการ์ดที่ดูเล่นยากนิดหน่อย เพราะด้วยความที่เป็นการ์ดสาย Crusher เลือดเยอะ อาจจะต้องมีหมอที่ heal แรงๆมาช่วยในการเล่นกับเขา แต่ถ้าเราใช้กราเดียมาแก้ปัญหาในจุดนี้ก็สามารถทำได้ครับ เพราะว่ากราเดียเป็นตัวแจกฟรี และตัวของ talent กราเดียเนี่ยยังจะฟื้น HP เนี่ยตาม Max HP สูงสุด และตัวของ Ulpianus ที่มีค่า Max HP สูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงทำให้สามารถเล่นได้ง่ายขึ้นครับผม ก็มาถึงช่วงพูดคุยท้ายคลิปแล้วเนาะ ก็นี่เป็น Abyssal Hunter คนสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะทำเท่าที่มีในตอนนี้นะ เท่าที่ตัวเกมมีในตอนนี้ ตัวของ Skadi The Corrupted Heart เนี่ย ผมจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะไม่นับรวมว่าเป็นทีม Abyssal Hunter เพราะว่าสกดีในอันเนี้ยมันเป็นจักรวาล What If ถึงในคลิปทีม Abyssal Hunter ผมจะนับว่าเป็น Abyssal Hunter แต่ถ้านับตาม lore แล้วก็ไม่น่าใช่แล้วล่ะครับในจุดๆนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณโมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่อนุญาตให้ผมนำคลิปของคุณมาประกอบการทำคลิปในครั้งนี้ ผมต้องขอขอบคุณจากใจจริงครับผม และในอนาคตเนี่ยครับผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์ที่มันน่าจะดูดีกว่านี้ออกมาให้คุณผู้ชมได้รับชม แล้วผมก็จะย้อนกลับไปทำของกราเดียจนถึงสกดีใหม่อีกครั้งหนึ่งในอนาคตครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ลงแค่คลิป Arknights นะครับ เพราะว่าทางตัวของผมเนี่ยก็เล่นเกมอื่นด้วย อาจจะมีคลิปของฮอนไคไม่ก็เกนชิน หรือเมชาเบกหรือนารากะอะไรอย่างนี้ออกมาในอนาคต ส่วน คลิปทีมต่อไปที่จะมาเนี่ยผมจะให้คำใบ้คุณผู้ชมไว้ว่าเป็นบุคคลที่มาจากหยานละกันนะครับคุณผู้ชมก็ลองไปหาดูกันนะครับว่าตัวละครที่มาจากหยานเนี่ยควรจะเป็นใครที่คิดว่าจะมาออกภายในช่องของผมคุณผู้ชมก็สามารถเดากันมาได้นะครับ ส่วนในเรื่องของคลิปเนี่ยที่ออกมาช้าเพราะว่าผมตอนทำลืมกดเซฟงานแล้วมันก็ ค้างผมก็เลยต้องทำใหม่มาเลยออกมาช้าแล้วก็ต้องรอคุณโมอนุญาตให้การนำคลิปของเขามาใช้งานด้วยอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ทำเองคือในส่วนของ RS เนี่ยผมไม่มี skill play สูงพอที่จะเล่นครับผมก็เลยขอยืมของคนอื่นมาครับ แล้วทางคุณโมเขาก็ใจดีอนุญาตให้ผมนำคลิปของเขามาประกอบผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ เอาล่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับผมไว้เจอกัน see you again next time ครับผม